สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่คลื่นกระทบฝั่ง เรามาต่อกันด้วยตอนที่ 2สำหรับสปอยมินิซีรีส์จาก Netflix เกี่ยวกับฆาตกรต่อเนื่องอย่าง Jeffrey DAHMER กันเลยครับ หลังจากที่เจฟได้ถูกจับตัวไปในข้อหาพยายามฆ่า ข่าวนี้ได้แพร่กระจายออกไปอย่างรวดเร็ว ผู้คนที่อาศัยอยู่ในละแวกนั้นต่างให้ความสนใจ และออกมามุงดูอย่างล้นหลาม ในขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ได้พยายามขนทุกสิ่งอย่างออกมาจากในห้องพักของเขา ซึ่งก็จะเป็นอย่างที่ผมได้เล่าไปเมื่อตอนที่แล้ว ตอนนี้เจ้าหน้าที่ได้เริ่มสืบสวนสอบสวนเจฟทันที พวกเขาเชื่อว่าคดีอื่นๆก่อนหน้านี้ต้องเป็นคดีฆาตกรรมอย่างแน่นอน และได้มีการประกาศให้ผู้เห็นเหตุการณ์ทุกคนออกมาให้ข้อมูล ซึ่งแน่นอนว่าทุกคนต่างมีคำถามมากมาย และตำรวจจะต้องหาคำตอบนั้นมาให้ได้ด้วยเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นเหยื่อที่ถูกทำร้ายเป็นใคร เขาลงมือไปแล้วกี่คน หรือแม้กระทั่งมันเกิดเรื่องแบบนี้ได้อย่างไร โดยที่ไม่มีใครสังเกตเห็นอะไรผิดปกติเลย จากนั้นตำรวจได้เริ่มทำการสอบปากคำเจฟไปตามลำดับ ซึ่งตำรวจได้แนะนำเขาไปว่า เขาสามารถใช้ทนายความได้นะ แต่เขาได้สละสิทธินั้นไป และบอกว่าเขาจะเล่าความจริงทั้งหมดออกมาให้กับตำรวจฟัง จากนั้นภาพได้ตัดย้อนกลับไปในช่วงวัยเด็กของเจฟ ช่วงปี 1966 ดูเหมือนว่าเขากำลังนั่งรถบัสกลับบ้านอยู่ พอลงจากรถบัสของโรงเรียนไป เขาเดินเข้าไปในบ้านพร้อมกับกระเป๋าสะพายใบใหญ่ พอเดินเข้าไปถึงในบ้าน แล้วกำลังจะเดินเข้าไปที่ห้องนอนของตัวเอง แต่ระหว่างนั้นเขากลับไปเห็นแม่ของตัวเองที่นอนแน่นิ่งอยู่บนเตียง และด้วยความสงสัย เขาค่อยๆเดินเข้าไปดูใกล้ๆ แล้วใช้นิ้วจิ้มไปที่แก้มของแม่ จากนั้นภาพได้ถูกตัดไป และเจ้าหน้าที่ได้นำตัวแม่ของเขาไปส่งโรงพยาบาล ต่อมาพ่อของเจฟขับรถมาถึงที่บ้านด้วยอารมณ์ที่หงุดหงิดเล็กน้อย และถามเจ้าหน้าที่ไปว่าภรรยาของเขาพยายามฆ่าตัวตายอีกแล้วใช่ไหม แถมยังบอกอีกว่าภรรยาของเขาแกล้งทำเป็นเรียกร้องความสนใจ แต่จริงๆแล้วมันไม่มีอะไรหรอก แถมพูดประชดกับภรรยาด้วยว่าเธอแสดงได้ดีมากๆ หลังจากที่แม่ปลอดภัยดีแล้ว ภาพก็ตัดมาเล่าเรื่องของครอบครัวของเจฟต่อครับ พ่อแม่ของเขาเริ่มมีปากเสียงกันบ่อยขึ้น เพราะพ่อไม่ค่อยมีเวลาให้กับครอบครัวเลย มัวแต่เอาเวลาไปทำงาน และนานๆทีกว่าจะกลับมาบ้าน เสียงทะเลาะที่เริ่มดังขึ้นเรื่อยๆ เจฟได้ยินและรับรู้หมดทุกอย่าง เพราะเขามักจะได้ยินพ่อกับแม่ทะเลาะกันอยู่เกือบทุกวัน และระหว่างที่ทะเลาะกันในวันนั้น แม่ของเขาได้ขอร้องให้พ่ออยู่ต่อ แต่เขากลับไม่ฟังอะไรเลย แล้วก่อนจะเดินออกจากบ้านไป เจฟขอให้พ่ออยู่ต่อ แต่พ่อไม่ได้ใส่ใจ แล้วบอกกับเจฟไปว่า เขาต้องไปทำงานแค่3วันเท่านั้น แล้วเดี๋ยวจะกลับมา ต่อมาเจฟระหว่างเดินไปโรงเรียน เขาได้เดินเข้าไปในป่าเพียงลำพัง พร้อมกับขวดโหลเปล่า เขาเดินไปเรื่อยๆ จนไปเจอกับสายน้ำไหลผ่านมาเล็กๆ และมีลูกอ๊อดกำลังว่ายอยู่ จากนั้นเขาได้ใช้ขวดโหลที่พกติดตัวมาเก็บลูกอ๊อดเข้าไปในโหล ต่อมาเขาได้นำขวดโหลนั้นไปให้กับครูประจำชั้น ครูก็แปลกใจเล็กน้อย ว่าทำไมเขาเอาลูกอ๊อดมาให้ แต่ก็ไม่ได้ว่าอะไร และรับไว้ด้วยความเต็มใจ หลังจากที่หมดชั่วโมงเรียนคาบนั้นไป มีเด็กคนหนึ่งไปถามครูว่าเจฟเอาลูกอ๊อดนี้มาให้ครูทำไม ครูก็ตอบไปว่าครูไม่รู้เหมือนกัน จากนั้นเด็กคนนี้ได้พูดอีกว่าเจฟดูแปลกๆเพี้ยนๆไปหน่อยนะ ซึ่งครูเองได้บอกนักเรียนคนนี้ไปว่าเจฟน่าจะมีปัญหาอะไรที่บ้านบางอย่างมั้ง และให้พยายามเข้าใจเพื่อนหน่อยนะ แต่ปัญหามันไม่จบเท่านั้นครับ ครูประจำชั้นได้ยกขวดโหลอันนี้ให้กับเด็กนักเรียนที่มาถามเกี่ยวกับเจฟไป แล้วพอถึงพักเที่ยง เจฟได้สังเกตเห็นว่าเพื่อนร่วมห้องคนนี้ไปเอาขวดโหลนั้นมาจากครูได้ยังไง ทั้งๆที่มันเป็นของครู เจฟจึงเดินเข้าไปถามเพื่อนคนนั้นและพูดคุยกันเล็กน้อย เพราะเจฟต้องการให้ลูกอ๊อดนี้กับครูของเขา เขาจึงมีความรู้สึกหงุดหงิดขึ้นมา แล้วได้แต่พูดว่าไม่ ไม่อย่างเสียงดังแล้วเดินต่อไป ต่อมาเด็กนักเรียนคนนี้ได้เดินเข้าไปที่บ้านตามปกติ แต่เจฟได้เดินย่องตามเข้าไปอีกที หลังจากที่ประตูบ้านนั้นปิดไป เขาเดินเข้าไปในบ้านอย่างหน้าตาเฉย แล้วหยิบขวดโหลของเขาคืนมา พอเขาได้ขวดโหลนั้นกลับมาแล้ว เขาได้เดินไปที่แม่น้ำแห่งเดิม แต่ตอนนี้เหมือนเขาได้เทอะไรบางอย่างลงไปในโหลนั้นด้วยครับ ต่อมาถึงวันที่พ่อของเขาได้กลับมาถึงบ้านแล้ว ซึ่งเจฟดูเหมือนจะสนิทกับพ่อมากที่สุด เขามักจะคอยตามพ่อไปทุกที่ จากนั้นในขณะที่พวกเขานั่งกินข้าวกันอย่างอร็ดอร่อย ตามประสาพ่อแม่ลูก แม่ของเขาได้พูดขึ้นมาว่ามันเหมือนมีกลิ่นอะไรเหม็นๆมาจากพื้นบ้านนะ วันถัดไป พ่อกับเจฟจึงได้ออกไปดูรอบๆบ้าน ว่ากลิ่นนี้มันมาจากไหน และพวกเขาก็เจอกับซากสัตว์ที่อยู่ในใต้พื้นบ้านจริงๆครับ ซึ่งมันจะมีรูปร่างหน้าตาคล้ายๆกับหนู แต่เป็นสัตว์ที่มีกระเป๋าที่หน้าท้อง ซึ่งมีชื่อว่าโอพาซัม และสายพันธุ์นี้จะมีอยู่แค่ในอเมริกาเท่านั้นด้วยครับ เจฟด้วยความที่สงสัย เขาจึงอยากลองเอามือไปแตะดู แต่พ่อของเขาได้ห้ามไว้ เพราะกลัวว่าจะติดเชื้อโรค เขาจึงได้ถามพ่อไปว่ามันตายได้อย่างไร พ่อของเขาก็ได้อธิบายไปตามปกติจากสิ่งที่สังเกตเห็นคร่าวๆ และได้อธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับงานที่เขากำลังทำอยู่ด้วย ซึ่งพ่อของเจฟยกตัวอย่างในเคสของกบมาเล่าให้ฟัง เขาบอกว่าตอนที่ตัดหัวกบเพื่อทดลองอะไรบางอย่าง แล้วนำสมองส่วนใหญ่ออกไป เหลือไว้แค่เพียงชิ้นเล็กๆตรงก้านสมองเท่านั้น แต่ก็ยังสามารถหายใจได้ และหัวใจยังคงเต้นได้ปกติ แค่กบจะไม่สามารถคิดอะไรได้อีกแล้ว หรือไม่มีความรู้สึกเจ็บปวดอะไรอีกด้วย จากนั้นก็เอาก้อนสำลีไปจุ่มน้ำกรด แล้วทาไปที่ก้านสมองตรงชิ้นเล็กๆ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือ กบมันเอามือปัดก้อนสำลีออกไปซะอย่างนั้น มันเป็นสิ่งที่น่าเหลือเชื่อมากๆ มันจะทำแบบนั้นได้อย่างไร มันไม่สมควรจะทำแบบนั้นได้เลย เพราะสมองที่สามารถสั่งการได้ มันได้ถูกตัดทิ้งออกไปหมดแล้ว และพ่อพูดต่อว่า สมองนี้มันเป็นอะไรที่น่าทึ่งจริงๆสำหรับเขา จากนั้นพ่อของเขาก็เดินกลับเข้าไปในบ้าน ส่วนเจฟหลังจากที่ได้ยินเรื่องราวที่พ่อเล่าให้ฟัง เขาได้ยืนจ้องดูตัวโอพอซัมแล้วอมยิ้มเล็กน้อย เหมือนเริ่มมีท่าทีที่สนใจอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ขึ้นมา ถ้าเป็นในเชิงวิทยาศาสตร์มันจะดีมาก เพราะถ้าโตไป เขาสามารถนำความรู้เหล่านี้ไปต่อยอดได้อีกหลายๆทาง แต่แม่ของเขากลับไม่คิดอย่างนั้นนะสิครับ เพราะสิ่งที่เจฟสนใจมันดูน่าขยะแขยงสำหรับเธอ แต่พ่อของเขาอยากที่จะสนับสนุนในสิ่งที่เจฟสนใจ พวกเขาได้มีการโต้เถียงกันอยู่เรื่อยๆเกี่ยวกับเรื่องนี้ เพราะพ่อคิดว่าการผ่าตัดไส้เลื่อนของเจฟ มันส่งผลให้เขาเอาแต่เก็บตัวอยู่ในโลกของตัวเอง ไม่สุงสิงกับใคร พ่อได้พูดกับแม่ต่อว่า มันดีแล้วไม่ใช่หรอที่ลูกจะมีความสนใจในอะไรสักอย่าง หลังจากนั้นการโต้เถียงในเรื่องนี้เริ่มรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ และก็เหมือนเดิมครับ รับรู้ทุกอย่าง แต่ไม่สามารถทำอะไรได้ เพราะเขายังเด็กอยู่ในตอนนั้น ต่อมาเจฟได้หันไปสบสายตากับแม่ของเขา แล้วก็ลุกเดินจากไป ด้วยความที่เจฟสนใจในเรื่องที่พ่อของเขาเล่าให้ฟังมากๆ พ่อของเขาจึงพาไปขับรถเล่นหาซากสัตว์เพื่อมาศึกษา และให้ความรู้กับเจฟเกี่ยวกับเรื่องอวัยวะบนตัวสัตว์ว่ามีอะไรบ้าง จากนั้นเจฟด้วยความเป็นเด็กก็ได้ถามไปแบบซื่อๆตรงๆเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างพ่อกับแม่ ซึ่งถ้าหย่ากัน เขาถามว่าแล้วครอบครัวจะไม่สามารถอยู่ด้วยกันได้อย่างพร้อมหน้าพร้อมตาอีกแล้วใช่ไหม พ่อของเขาถึงกับหยุดชะงักไปเลยครับ แล้วก็เดินออกจากกระท่อมไป เจฟในขณะเดียวกัน ได้หยิบสว่านขึ้นมาดู จากนั้นภาพได้ตัดมาตอนที่เขาเริ่มโตขึ้น และได้ย้ายไปอยู่ที่ไมอามี่ในปี 1981 เขาเริ่มมีงานทำและทำงานให้กับบริษัทอาหารสำเร็จรูป ซึ่งช่วงก่อนหน้านั้น1 หรือ 2 ปี ในเรื่องไม่ได้อธิบายว่าเขาทำอะไรมาบ้าง ซึ่งเขาได้ไปเข้าร่วมกองทัพ และฝึกฝนในการเป็นแพทย์ทหาร เขาถูกส่งตัวไปยังเยอรมันตะวันตกในปี 1979 แต่ผลงานของเขากลับแย่ลงเรื่อยๆ เนื่องจากการใช้แอลกอฮอล์ในทางที่ผิด จนสุดท้ายเขาได้รับการปลดประจำการในปี 1981 ภาพจึงตัดไปตอนที่เขานั่งดื่มสุราอยู่ริมชายหาดและมีเสียงพูดคุยระหว่างเขากับพ่อ เกี่ยวกับการใช้ชีวิตประจำวัน เกี่ยวกับเรื่องการเกณฑ์ทหารในสมัยก่อน เรื่องสาวๆ และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ว่าเขายังติดมันงอมแงมอยู่หรือเปล่า นอกจากนี้ยังมีเรื่องที่เจฟต้องการให้พ่อกับแม่กลับมาอยู่ด้วยกันอีก แล้วเขาก็ร้องไห้ออกมา จากนั้นภาพได้ตัดไปที่พ่อลูกนัดเจอกัน พ่อของเขาได้ไปรับที่สถานีรถบัสครับ สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนี้คือ พ่อของเขาได้พาเจฟไปอยู่กับคุณย่าที่รัฐวิสคอนซิน แล้วให้เขาทำข้อตกลง คือจะต้องประพฤติตัวกับคุณย่าดีๆ และต้องหางานทำให้ได้ เจฟที่กำลังนั่งดูรายการตลกกับคุณย่า เธอพูดว่าเธอมีความสุขมากที่ได้เจอหน้าเขาอีกครั้งหนึ่ง เธอบอกว่าเจฟไม่ต้องมานั่งกินข้าวกับเธอทุกคืนก็ได้ ให้เขาออกไปหาเพื่อนบ้าง หรือทำความรู้จักกับคนอื่นๆในละแวกนี้ดู จากนั้นเธอได้แนะนำโบสถ์อยู่แห่งหนึ่ง มันจะมีผู้หญิงน่ารักมากๆ และคิดว่าน่าจะโสดด้วย จากนั้นเธอได้ชักชวนให้เขาไปที่โบสถ์เพื่อที่จะได้แนะนำให้รู้จักกัน เจฟที่นั่งนิ่งๆ ไม่ค่อยพูด เขาได้ตอบตกลงกับคุณย่าไปว่าเขาจะไปโบสถ์กับคุณย่าด้วย ต่อมาหลังจากที่เขาสามารถหางานทำได้แล้ว หัวหน้าของเขาได้เดินเข้ามาบอกว่า แม้ว่าจะทำงานอยู่ที่หลังร้าน แต่ก็ไม่อยากให้ใส่เสื้อยืดมาทำงาน อยากให้ใส่เสื้อเชิ้ตมากกว่า จากนั้นเขาได้ไปที่ร้านขายเสื้อผ้าร้านหนึ่ง ระหว่างที่เขาจ่ายเงิน และกำลังรอเงินทอน เขาได้เหลือบหันไปเห็นกับหุ่นโชว์เสื้อที่เหมือนมีอะไรบางอย่างไปเตะตาเขาเข้า จากนั้นเขาค่อยๆเดินเข้าไปในห้องลองเสื้อผ้า แล้วก็หลบอยู่ในนั้นจนร้านปิด พอร้านเริ่มปิดไฟ เขาได้แยกส่วนของหุ่นโชว์เสื้อนี้ออก แล้วใส่ถุงเอากลับไปบ้านนอนกอดด้วยครับ พร้อมกับเปิดเพลงชิลๆฟังสบายๆ วันถัดไป เขากำลังจะออกบ้านไปทำงาน แล้วเจอกับคุณย่าพอดี เธอเพิ่งจะซักผ้าปูที่นอนให้ใหม่ ซึ่งเขาบอกให้เธอแค่วางตะกร้าไว้ที่หน้าห้องก็พอ แล้วเดี๋ยวเขาจะเก็บเอง แต่เธอเหมือนอยากรู้อยากเห็นอะไรบางอย่าง จึงได้เปิดประตูเข้าห้องไป และบนเตียงมันเหมือนมีคนนอนห่มผ้าอยู่ เธอจึงเดินเข้าไปใกล้ๆ แล้วก็เปิดมันออกมา สิ่งที่เห็นก็คือหุ่นโชว์เสื้อผู้ชายนั่นแหละครับ แต่ภาพมันได้ทับซ้อนกันแล้วข้ามไปในปี 1991 คือมีคนผิวสีคนหนึ่งนอนคว่ำหน้าเสียชีวิตอยู่บนเตียง โดยมีคราบเลือดไหลไปตามเบาะที่นอน เจฟยืนมองดูร่างที่ไร้วิญญาณอย่างหน้าตาเฉยแบบไร้อารมณ์ เขาค่อยๆนั่งลงบนเตียงพร้อมกับจับมือของเหยื่ออย่างนุ่มนวล แล้วดื่มเบียร์ที่อยู่ข้างเตียงจนหมด ต้องบอกก่อนนะครับว่าเหยื่อรายนี้เป็นรายที่ 12 แล้ว แต่ในเรื่องไม่ได้เล่าถึงเหยื่อเป็นคนๆไป 3 วันผ่านไป เจฟได้เดินไปที่ร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่ง จนได้เจอกับกลุ่มเด็กวัยรุ่นที่ยืนอยู่หน้าร้าน เขาได้ทักหนึ่งในเด็กวัยรุ่นกลุ่มนั้นไปว่า ใช้บัตร ID ปลอมไม่ได้ผลหรอ อยากดื่มอะไรเดี๋ยวเขาจะไปซื้อให้ จากนั้นพอเด็กได้เครื่องดื่มตามที่ต้องการ เจฟได้พยายามใช้เงินล่อให้เด็กคนนี้ ตามเขาไปที่พัก ซึ่งพอถึงที่พักแล้ว เจฟได้นำเครื่องดื่มไปให้กับเด็กคนนี้ที่นั่งอยู่ริมสุดของโซฟา พอถามถึงเรื่องอายุ และรู้ว่าเด็กคนนี้มีอายุเพียงแค่ 14 ปีเท่านั้น เจฟได้เริ่มต้นอธิบายถึงเรื่องราวของเขาในวัยเด็กบ้าง เขาพูดว่าในสมัยก่อนเขาเองก็ดื่มในขณะเรียนด้วยซ้ำ เขาพยายามพูดให้เด็กคนนี้สบายใจมากขึ้น คือผมต้องขอนอกเรื่องนิดนึงนะครับสำหรับคนที่ไม่ทราบ เด็กคนนี้มาจากครอบครัวที่เป็นชาวลาว ที่อพยพมาอาศัยอยู่ที่รัฐวิสคอนซินนะครับ แต่ชื่อของเด็กคนนี้ผมไม่รู้ว่าจะออกเสียงอย่างไรดี ผมขอเรียกเด็กคนนี้ว่ากรนะครับ ต่อมากรได้ถามเจฟไปว่าจำเขาไม่ได้หรอ คือพี่ชายของเขาที่ชื่อสมศักดิ์ถูกเจฟทำร้ายมาก่อนหน้านี้ ซึ่งตัวเจฟเองตอนนั้นก็ถูกจับตัวด้วย และตอนนั้นเจฟได้หันหน้ากลับไป แล้วถอนหายใจ อย่างไรก็ตาม แม้ว่าตัวเด็กจะรู้ว่าเจฟเคยทำอะไรกับพี่ชายของเขาบ้าง แต่กรก็จำเป็นที่จะต้องมาเพื่อเงิน เพราะทุกวันนี้เขากับพี่ชาย ก็เป็นเสมือนกับหัวหน้าครอบครัวที่ต้องหาเงินไปใช้จ่ายในครอบครัว จากนั้นเจฟได้เริ่มอธิบายเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นกับสมศักดิ์และบอกว่าสมศักดิ์โกหกตำรวจทั้งหมด มันไม่เป็นความจริงเลย แถมตำรวจเองก็ตัดสินไปแล้วว่าเขาผิด ทั้งๆที่เขาไม่ได้ทำอะไรด้วย เขาตั้งใจจะขอถ่ายรูปสมศักดิ์เท่านั้น แล้วให้เงินไปด้วย แต่สมศักดิ์ดันวิ่งหนีไปซะก่อน หลังจากนั้นกรเริ่มคิดตาม และพูดออกไปว่าเขาจะยอมให้ถ่ายรูปได้ แต่ต้องเอาเงินมาก่อน ซึ่งเจฟเองก็ได้ให้เงินไปส่วนหนึ่งเป็นค่ามัดจำ เพราะไม่อยากให้กรวิ่งหนีไปเหมือนพี่ชายเขาอีก เจฟได้พยายามทำให้กรดื่มอีกเรื่อยๆจนหมดแก้ว และภาพได้ตัดไปตอนที่กรล้มลงไปนอนบนเตียง พร้อมกับสายตาที่สลึมสลือ และได้นอนเปลือยกายอยู่ แล้วเจฟก็เริ่มถ่ายรูป จากนั้นเหมือนกรหลับไปได้ 2-3 วัน พอเขาเริ่มรู้สึกตัวขึ้นมา และพยายามจะหนี แต่ไม่สำเร็จเนื่องจากไม่มีแรงมากพอที่จะหนีออกไปได้ เจฟได้นำตัวเขากลับไปที่เตียง แล้วก็เอาหัวของกรไปซบที่ตักของตัวเอง จากนั้นเจฟได้ลุกไปที่ห้องครัว ต่อมาด้วยองศาที่พอจะเห็นเจฟจากในห้องสู่ห้องครัวอีกฝั่ง เขาเห็นว่าเจฟกำลังหยิบสว่าน และมุ่งหน้ากลับมาที่ห้อง พอเวลาผ่านไป เหมือนกรจะหมดสติแล้วรู้สึกตัวขึ้นมาอีกครั้ง และครั้งนี้เจฟไม่อยู่ในห้อง กรมองไปรอบๆห้องด้วยภาพที่เบลอ เพราะพยายามที่จะหาทางออก จนสามารถไขประตูออกไปได้ ระหว่างที่เดินออกมาจากห้อง มีเด็กวัยรุ่นสาวสองคนยืนคุยกันอยู่ และตกใจกับภาพที่พวกเธอเห็น จึงได้เข้าไปเรียกแม่ของพวกเธออย่างเกลนด้ามาดู ทันใดนั้นเจฟที่กำลังเดินกลับไปที่อพาร์ตเมนต์ เขาได้เห็นกับเพื่อนบ้านที่กำลังพยายามบอกกับตำรวจว่าเธอรู้สึกแปลกๆ เหมือนว่าสิ่งไม่ดีมันกำลังจะเกิดขึ้นกับเด็กคนนี้ แต่เจฟไม่ได้แสดงท่าทีตกใจอะไร และเดินเข้าไปใกล้ๆ จากนั้นเขาบอกว่าผู้ชายคนนี้คือแฟนของเขา เด็กผู้หญิงอีกสองคนก็พยายามที่จะบอกกับตำรวจให้ช่วยดูดีๆ เพราะเด็กมีเลือดไหลออกมาด้วย แต่เจฟได้แก้ตัวไปว่าแฟนของเขาหกล้ม เลือดก็เลยออกแค่นั้น เจฟได้อธิบายต่อว่าแฟนของเขาอายุ 19 ปีแล้ว แต่ ID หาย ซึ่งตอนนี้แฟนของเขาเมามาก ถ้าถามอะไรตอนนี้เขาไม่รู้เรื่องหรอก เจฟจึงขอตำรวจให้แฟนของเขากลับเข้าไปในบ้านได้หรือไม่ เพราะตอนนี้อากาศมันเริ่มเย็น แถมตัวเขาเองก็รู้สึกเขินอายเหมือนกันที่ต้องมาอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ แต่ตำรวจก็ไม่ได้สนใจอะไรครับ และปล่อยให้เจฟพากรกลับเข้าไปในห้องตามลำดับ ตอนนั้นตำรวจเองก็ยังไม่ค่อยแน่ใจ และอยากจะเช็คให้มั่นใจว่ามันไม่มีอะไรจริงๆ พวกเขาได้เดินไปที่ห้องของเจฟพร้อมๆกัน พอเข้าไปในห้องตำรวจก็ได้กลิ่นแปลกๆเหม็นๆ แต่เจฟก็บอกไปว่าตู้เย็นของเขามันเสีย แล้วเนื้อหมูที่เขาแช่ไว้อยู่มันเน่า ตำรวจก็ไม่ได้ติดใจอะไร ต่อมาตำรวจจึงขอตรวจที่ห้องนอนของเจฟด้วยครับ ตอนนั้นมีผู้ชายผิวสีคนก่อนหน้านี้นอนคว่ำหน้าอยู่ข้างเตียง แต่ตำรวจไม่ได้เดินเข้าไป เพียงแค่กวาดสายตามองไปรอบๆเท่านั้น แล้วก็ออกจากห้องไปครับ ซึ่งถือได้ว่าเจฟตอนนั้นดวงดีมากๆที่ยังรอดมาได้ จากนั้นเจฟโยนรูปภาพที่โชว์กับตำรวจว่าพวกเขาคือแฟนกันจริงๆทิ้งไป และได้หยิบสว่านขึ้นมา ตอนนั้นภาพได้ตัดไปที่เกลนดาที่เป็นเพื่อนบ้าน และดูรถตำรวจที่กำลังขับออกไป และเสียงเพลงในห้องของเจฟก็เริ่มดังขึ้น ต่อมาเธอได้มองไปที่ช่องระบายอากาศ มันจะมีเสียงของสว่านแทรกเข้ามาให้เธอได้ยินบ้าง ซึ่งเธอเองก็สงสัยมาโดยตลอดว่าเสียงนี้มันเสียงอะไรกันแน่ แล้วภาพก็ได้ตัดไปเป็นสีดำครับ แต่หลังจากที่เรื่องราวนี้เกิดขึ้น เกลนด้าได้โทรไปถามตำรวจถึงเรื่องของกรว่าพวกเขาเช็คดูดีๆแล้วหรือยัง ว่าคนนี้เป็นผู้ใหญ่จริงๆ ไม่ใช่เด็ก แต่ตำรวจนายหนึ่งได้บอกว่า เรื่องนี้พวกเขาได้จัดการเรียบร้อยแล้ว ไม่มีอะไรต้องห่วง มันเป็นเรื่องของคนที่เป็นแฟนกัน และไม่สามารถไปจับใครได้ แค่เพราะรสนิยมทางเพศที่ต่างกัน แต่เกลนด้าก็ยังยืนยันว่าคนที่เธอเห็นนั้นเป็นเด็กจริงๆ ไม่ใช่ผู้ใหญ่ และนี่มันคือเรื่องที่เธอกังวลอยู่ แต่ตำรวจนายนี้ได้ยืนยันเช่นเดิมครับว่าก่อนไม่ใช่เด็กแล้ว จากนั้นเกลนด้าเองก็เหมือนจะยอมให้เรื่องมันผ่านไป และเชื่อในสิ่งที่ตำรวจพูด แล้วก็วางสายไป จบกันไปแล้วนะครับสำหรับตอนที่ 2 ของ DAHMER ฆาตกรกินเนื้อคน เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไป ยังไงผมก็ขอฝากให้ทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญเลยอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับและพบกันใหม่กับคลื่นกระทบฝั่งสวัสดีครับ